สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสับปะรดลูกเล็กกันนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ก็จะมีริบบิ้นเบอร์2นะคะ วันนี้จะใช้เป็นสีเหลืองนะคะ ตาระฆังนะคะ กาวสองหน้า เทปใส แล้วก็หลอดนะคะ หลอดนมนะคะ แล้วก็จะเป็นหญ้าเทียมนะคะ แล้วก็กรรไกรเข็มนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เราจะตัดริบบิ้นนะคะมา3เส้นนะคะ เส้นหนึ่งยาว75เซนนะคะ ตัดเฉียงแบบนี้นะคะ แล้วเราพับนะคะ ให้ปลายเหลื่อมกันประมาณ1เซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะคะ ให้ด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ ทำแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่3ลอดเส้นที่1แล้วก็มาคล้องเส้นที่2นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ให้เป็นแหลมนะคะ ให้แหลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็พับนะคะ พับแบบนี้นะคะ แล้วเส้นที่3สอดนะคะ สอดแล้วก็ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็หยิบริบบิ้น3เส้นนะคะ เส้นที่1เส้นที่2 ทับเส้นที่1นะคะ เส้นที่3ทับเส้นที่2นะคะ แล้วก็เอาเส้นที่1วางนะคะ เส้นถัดไปขึ้นมา แล้วเส้นที่2วาง เส้นถัดไปขึ้นมา เส้นที่3วาง แล้วก็เส้นถัดไปขึ้นมานะคะ แล้วก็เส้นที่4วางนะคะ แล้วก็เส้นที่5สอดเข้าช่องนะคะ นี่นะคะ เส้นที่6นะคะ สอดเข้าช่อง แล้วก็ ออกช่องนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอามือ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องดึงนะคะ ไว้ประมาณนี้ แล้วพลิกกลับนะคะ พลิกกลับ รอบนี้เราจะสอดข้ามเส้นนะคะ ทำเป็นลูกตะกร้อ ก็คือข้ามเส้น ข้าม1เส้น แล้วก็สอดเส้นนี้นะคะ เอามือจับไว้นะคะ เพื่อกันหลง ข้ามเส้นนี้นะคะ สอดเส้นนี้ แล้วก็เอามือจับไว้ ข้ามเส้นนี้ สอดเส้นนี้นะคะ ทำให้ครบทุกเส้นเลยนะคะ ข้ามเส้นนี้ สอดเส้นนี้นะคะ ข้ามเส้นนี้สอดเส้นนี้นะคะ แล้วก็เส้นสุดท้ายนะคะ ข้ามเส้นนี้สอดเส้นนี้ค่ะ คราวนี้เราดึงให้กระชับเลยค่ะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ แบบนี้นะคะ กระชับแล้วนะคะ ตั้งขึ้นนะคะ คราวนี้เราจะพาด2เส้นนะคะครับ ข้ามเส้นที่1ที่2พาดแบบนี้นะคะ พาดข้าม2เส้น1 2 1 2แล้วก็1 2เส้นนะคะ เหลือ2เส้นนะคะ เราสอดเข้าช่องนี้นะคะ ช่องนี้นะคะ ต่อช่องเดิมนะคะ ออกช่องนี้ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราพลิกขึ้นนะคะ แล้วก็คราวนี้เราจะทำแบบนี้นะคะ สอดเข้าเส้นด้านหลังนะคะ แบบนี้นะคะ อีกอันหนึ่งนะคะ ทำแบบนี้นะคะ สอดด้านหลัง นี่นะคะ ทำให้ครบทุกอันเลยนะคะ ทุกเส้นเลย สอดครบทั้ง6เส้นแล้วนะคะ ดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ แล้วก็ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วคราวนี้เราจะทำแบบนี้นะคะ สอด แบบนี้นะคะ ดึงให้ปลายแหลมนะคะ แบบนี้นะคะ อีกครั้งนึงนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็ทำให้ครบทุกเส้นเลย ก่อนจะสอดให้ดึงตัวนี้ให้แหลมๆนะคะ แล้วก็สอดแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ทำให้ครบทุกเส้นเช่นเดียวกันนะคะ ครบแล้วนะคะ ตั้งขึ้นนะคะ คราวนี้เราจะสอดนะคะ สอดลอด2เส้นนะคะ 1 2 ลอดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ 1 2 สอดทุกเส้นเลย แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ แล้วตั้งขึ้นค่ะ ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วคราวนี้อันถัดไปทำแบบนี้นะคะ สอดเข้าด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี้ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ทำให้ครบทุกเส้นเช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะ ครบ6เส้นแล้วนะคะ ตั้งขึ้นนะคะ ตั้งแบบนี้นะ แล้วก็คราวนี้ก็จะเป็นทำขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ สอด แบบนี้นะคะ ทำให้ครบทุกเส้นเช่นเดียวกันนะคะ ครบแล้วนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดริบบิ้นออกเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคล่องแล้วริบบิ้นลดลงมาก็ได้นะคะ อันนี้ 75 เซนเหลือ 73 72 ได้นะคะ ตัดออกทุกเส้นเลยนะคะ ให้ชิดเลย นี่นะคะ อันนี้ตัวลูกนะคะ เดี๋ยวเราไปทำตัวก้านกันนะคะ ค่ะ อันนี้เราทำก้านนะคะ เดี๋ยวเราเอาหญ้าปลอมนะคะ ตัดออกนะคะ ตัดใบออกแบบนี้นะคะ เราเอาหลอดมานะคะ ด้ามที่ไม่แหลมนะคะ แล้วก็เอากาวสองหน้านะคะ พันแบบนี้นะคะ พันแบบนี้ แล้วก็เอาใบมาแปะนะคะ แบบนี้ ชั้นแรกสี่ใบนะคะ จะทำ2ชั้น ชั้นละ4ใบ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเทปใสพันก่อน รอบหนึ่ง ชั้นหนึ่งก่อนนะคะ ให้อยู่ แล้วก็เอากาวสองหน้ามาแปะอีกรอบหนึ่ง แบบนี้นะคะ ชั้นที่2เนี่ยเราก็สังเกตว่าเราจะสับวางชั้นที่1นะคะ ให้มันอยู่กลางๆแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เอาเทปใสแปะให้แน่นนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เราจะเอาเข็มนะคะ เข็มมานำทาง นะคะ นำทางจะได้สอดง่ายๆนะคะ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ก็ค่อยๆดันเข้าไปได้ แต่อันนี้มันก็จะง่ายหน่อยแบบนี้ค่ะ นะคะเดี๋ยวเรากาวสองหน้าเดี๋ยวเรา กาวร้อนแปะนะคะเดี๋ยวเราเอา กาวร้อนอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ หมุนแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ เก็บตัวนี้นิดนึง เนี่ยค่ะ ถ้า แห้งสนิทแล้วนะคะ เราใช้ปลายกรรไกรนะคะ บีบนิดนึง ใช้ปลายกรรไกรสอดเข้าไปแล้วก็ตัดให้มัน สั้นนะคะนี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ที่ใส่เหรียญเราก็ใส่เหรียญแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สับปะรดลูกเล็กนะคะ เรียบร้อยนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ